อ่ามาแล้ว
ครับผมเอาละฮะเย่กลับมาแล้วครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆวง
มาแล้วกลับมาแล้ว
Polycat มากเลย ตอนนี้ก็ต้องให้พี่ๆไปพักผ่อนกันก่อน
ครับ
เพราะพวกคุณโกง ไม่ช่วยพี่เขาร้องเลย
ช่วยแล
ช่วย้แล้วใช่ไหม
วเราเราช่วยเท่าที่เราไหว
เท่าที่ไหว
อ่า
ใช่เมื่อกี้เราลองเอาเต็ปต่ำอะ จริงๆไม่ไหวไหวเมื่อกี้ต้องร้องไงนะของถ้าของจริง
<laughs> ไม่ไหวบอกไหวผมอะ ของจริงเหรอ
ของจริงของจริง
เป็นคนเป็นคนที่เธอ
เออต้อง มีคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไรเมื่อกี้เราร้องเป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไร
อ่ะอ่ะ อ่ะ เอ้ยนิ่มๆอ่ะเนียนๆไป
เราเนียนๆไป แล้วก็ทำท่าหลั่นล้า
<laughs> acting ไว้ก่อน
อ่ะสงสัยหายงอนกันแล้วแหละเนาะอ่ะขออนุญาตนะครับผมเอาล่ะฮะ
ครับผม
แล้วเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเราร้องได้เต็มๆบ้างไหมคิดว่าจะไปฝึกร้องเลยอ่ะ
โหของพี่นาเหรอครับ
ใช่ครับ
ยาก
เฮ้ยโหของพี่นาโหดมากเลยนะแต่ละเพลง
โหดโหดโหดทุกเพลง
มี มีมีเพลงหนึ่งที่หลังจากนี้คิดว่าร้องได้
เพลง
เอาต้องรอดูสิ
อะไร เฮ้ย
ต้องให้ทุกคนรอดูสิ
อ๋อรอดูใช่ไหม
เราต้องไม่บอกสิใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเป็น
เออ
stage ต่อไป
อ่ะได้
ใช่นั้นนั้นน่าจะพอไหวอยู่ใช่ไหม
อ่ะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะฮะให้พี่ๆไปพัก ซึ่งเราก็จะมีเกมให้คุณสองคนเล่นกันอีกเช่นเคย
อ่า
ครับ
Purple
ตามสไตล์ของ ยู ดี ใช่ไหม
ใช่ตามสไตล์ยูดีเลยบอกเลยว่าเกมพวกนี้เหมาะกับคุณมากเลยฮะ เป็นเกมคล้ายๆเหมือนอาชาเย็น เคยเล่นใช่ปะ
ชาเย็นแต่ไม่เย็นชา
เอ้ย วันนี้คุณมาหลายตับเหมือนกันนะครับเนี่ย
เฮ้ย วันนี้วันนี้กินมาอิ่ม
<laughs> กินไว้อิ่ม
นอน นอนมาเยอะด้วยวันนี้
ลองเล่าให้เขาฟังก่อนเราเข้ามาเนี่ย เรากินอะไรไปมั่ง
หุยเยอะอะกินบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
เยอะใช่ไหม อ่า
แล้วก็กินเป็นเออเหมือนแบบเป็นคล้ายๆซูชิแซลมอนอะ
แซลมอน อ่า
เยอะๆแล้วก็มีไอติมแล้วก็มีน้ำส้มด้วยแล้วก็มี
มีอาการไหม
สลัดแซลมอน
มีอาการบ้างไหมตอนแบบเสียงสูง
มีมีตอนก่อนเข้ามา
ๆหรอ
เมื่อกี้ฝากบอกพี่ๆไว้แล้วถ้าถ้าเกิดออกขึ้นมาให้เตรียมเป็นเอฟเฟกต์แบบสายลุง
อืม แต่ก่อนที่เราจะเข้าช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
มีอยู่อันหนึ่งเราได้กลิ่น
อันไหน
เหมือนเป็นการทดสอบว่าเรายังได้กลิ่นอยู่ไหม
เฮ้ยอันนี้เราแบบเราเผากันตรงนี้เลยเหรอ
เผาเผาไปเลย เป็นกลิ่นไก่เปรี้ยวเบา
ไม่ตอนตอนเรา
น้องน้องชายของเรา
ตอนเรา standby
ไก่มาจากไหนครับพี่
ฮะ
กินไก่มาจากไหน
กินไก่เปรี้ยวๆ
<laughs> แต่ไม่ได้กินไก่นี่
ไม่ได้กินไก่
ไม่ได้กินไก่
กินหมู
กินหมูมาแต่น้องเลอขึ้นมา
มันอาจจะเป็น กลิ่นของกรดไฮโดรคลอริกในกระเพาะ
ใช่
กินแหนมกินแหนมนั่นเอง
อ่ะเข้าถึงเกมดีกว่าเดี๋ยวเรานะครับจะมีป้ายทั้งหมดสิบสี่ป้าย
ครับ
อ่ะแล้วก็แบ่งให้สิบสี่ก็คือแบ่งคนละเจ็ด
สิบสี่ อืม
เจ็ดคนแพ้มีบทลงโทษอย่างแน่นอนและหนึ่งป้ายต้องทายให้ถูกนะทายผิดไม่ได้นะ
อืมครับ ได้ครับ
ซึ่งในป้ายนะครับก็จะเป็นสถานที่อีเวนต์ต่างๆที่พวกคุณสองคนเคยไป
อืมครับ
ตั้งแต่คุณรู้จักกันมาคือเราย้อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าย้อนไปเลยอ่า
อ๋อ นี่ปีอะไรแล้วตอนนี้
หกสามครับ
ต้องหกสาม
เฮ้ยเราไปแล้ว
ประมาณห้าปี
พี่ย้อนไปถึง
ผมล้อ
เฮ้ย
ไหนเนี่ย
เล่นล้อเล่นล้อ
แป๊บนึงเริ่มงงแล้ว
พี่ย้อนไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เล่น
นับไปนับมาเริ่มงง
อ่ะมาเราเล่นกันดีกว่าครับ
ครับ
เป็นแผ่นที่หนึ่งโดยจะให้น้องกลัฟเริ่มก่อนนะครับ
อ่าได้ครับ
ห้ามแอบมองหลับตาก่อนโอเค แล้วเอามือจับอันนี้ อึ๊บโอเค
แล้วอันนี้ผมพูดว่าอะไรได้บ้างอะ
ใบ ให้กลัฟตอบให้ได้ว่าอันเนี้ยคืองานอะไรเออ
เอา
ใบไงใบใบ
แล้วมีมีห้ามพูดคำไหนไหม
ไม่มีไม่มีแต่ห้ามพูดชื่องานเลยนะ
ห้ามพูดชื่องาน
ใช่ ได้ไหม
เหมือนเรากับแฟนๆไป ไป เขาเรียกว่าไปทำดีด้วยกัน
ทำบุญงานวันเกิดพี่มิว
ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่ใช่
ขอดูโพยคำตอบก่อนถูกต้องครับ
ใช่ไหมใช่
อ่าอ๋ออันนี้
ผมอ่าไปแล้วหนึ่งคะแนนคำ
เราต้องห้ามคำพูดคำที่มีอยู่ในภาพใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ได้ครับ
อันที่สองปึ๊บ อุ้ย
เอ๊ะ วันนี้วันไหนอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ถ้าผมจะรู้เดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลย
ที่ไปเล่นกับชอปเปอร์
เล่นหลายวันนะพี่
เฮ้ยแล้วเอ้ยมันมีรูปอ่ะมันมีรูปเอ้างงไปหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอึ๊บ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
เล่นยังไงอะ
เล่นกับชอปเปอร์ก็เล่นหลายวันเลย
ที่ไหนแล้วกันที่ไหนอะให้ตอบอะ
บ้านพี่มิวอ่ะ
ใช่ไหมตอบตอบแค่นี้ได้ปะอ๋ออันนี้ได้อ่ยู่
เอ้ย ใช ถือว่าถูกต้องนะครับผมเอาตะกี้ให้
อ่าอันนี้งานอะไรอ่ะ
ประโยชน์กับจำเลยไปนะทุกคนโอเค
เมื่อกี้ขี้โกงหรือเปล่าอะ
<laughs> มาอันที่สามครับอู้
กลับร้านกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้านกลับด้านโอ้ยพ่ออ่ะถืออย่างนี้
<laughs> ที่ที่โอ้ยต้องพูดว่าอะไรดีอะที่แบบเขาเรียกว่าแสดงความยินดีเวลาเรียนจบ
งานรับปริญญา
อ่าใช่
ของ พี่มิวเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่สิ
ถูกนะ
เราตอบแค่นี้ได้ใช่ไหม
เอ
อ่า
อถูกต้องเก่งโอ้ยเหมือนเขายังจำกันได้ดีอยู่นะคู่เนี้ย
จำได้จำได้
อ่ะคำที่สี่ครับ
อื มตอนนั้นไม่สบายพูดได้ปะโอ้ยยากจังเลย ตอนนั้นที่ไปถ่าย รายการของ พี่ มดดำเสร็จอะ แล้วที่ต้องไปให้น้ำเกลือ
อ่าที่โรงพยาบาลแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าโรงพยาบาลอะไร
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้เร็วนึกอีกนึกอีกนึกอีก
โรงพยาบาลอะไร
ต้องตอบชื่อโรงพยาบาลเลยเหรอ
โอ้ไม่ต้องบอกห้ามบอกชื่อโรงพยาบาลลืมลืมลืมอ่าเป็นเป็นเป็นเยี่ยมใช่ไหมฮะ
อ้าว
อ่าใช่ตอนนั้นเหมือนพี่มิวไปนอนคืนหนึ่ง ใช่ไหม
ทีมงานบอกว่า
ไปให้น้ำ
ใช่
ให้ระบุวัน
เกลือ
ต้องต้อง
อะไรนะ
ระบุวันมาด้วย
บอกว่า
ระบุวันด้วย
เออ
วันนี้วันไหนอะ
โอ้โหซวยแล้ว
นี่เป็นเองยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
คนป่วยว่าไงจำได้ปะ
จำไม่ได้จำวันที่ไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้
มี
ข้างหน้า
แต่แต่จำได้ว่า
มี มีเลขเขียนไหม
ผมไปก่อนที่พี่มิวจะนอน
อ่าก่อนหลับ
ใช่ไหม
ใช่วันนั้นที่เราไปถ่ายรายการกันมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะคุณว่าถูกไหม
ใช่ ใช่
โอเคถูกต้องนะครับทีมงานต
อ่า
แต่เราจำวันที่ไม่
อนแรกทีมงานบอ
จำได้
ได้ไง
กว่า
ผมจำโรงพยาบาลไม่ได้
มาตีมาไม่ได้นะเราจะต้องให้บอกวันด้วยสามสิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมคำถามเลยโอ้โห
ระบุขนาดนี้เลยเหรอพี่
ระบุขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนู่นคนที่ชื่อพี่แพรเป็นคนบอก <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่
เอา เอา บูลลี่กันหนึ่ง
มา มามันลูกที่ห้าครับ
ผมกี่ข้อแล้ว
สี่ครับ ครับผม
อ๋อวันนี้วันนี้ไงจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
ใช่
จะถึงแล้ว
ที่ไป ไปกินร้านร้านหนึ่งตอนกลางคืน
อะไร
เอ่อเอ่อตรงวังหินอะ
เอ่อ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ชื่อชื่อร้านอะไรสักอย่าง
มันเป็นอะไรมันเป็น
เป็นวันอะไร
อะไร
เป็นข้าวต้ม
เป็นวัน
วันอะไร
วันอะไรวันอะไร
วันอะไร
วันวาเลนไทน์
ใช่ใช่
ถูกต้อง โอ้ยมันไปร้านข้าวต้มเลยเว้ยหิวอะไรดูออก <laughs> คำที่หกครับมา
นี่อ๋อ เอ๊ะมันห้ามพูดอะไรบ้างเนี่ยงงไปหมดเลย
ไม่ได้ห้ามพูดเลยนะห้ามพูดนะ
อ๋อ ห้ามพูดอะไรพูดอะไรได้บ้างปะเนี่ยอุ้ย
เอาละตรงนั้นเลิกลากกันแล้วเอา
อะไร ให้ผมหันไปดูอะ
อ่ะลองหันไปดูก่อนเร็ว อะ
ดูอะไร
<laughs> หน้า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 
กล้อง
ไม่ใช่นู่นอ่ะสีขาวๆ อะไรอะไร
Season of You
เออเออเอออะไรอะไรยังไง
งานเปิดตัวซิงเกิล
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ Season of You
ถูกต้องโอ
<laughs> ตาจะหลุดแล้ว
้ย
ตาจะหลุดแล้ว
พี่มิวพี่มิวตาจะหลุดแล้วอืมอืมอืม
นึกว่ากล้องกล้องมีอะไร
อ่ะคำที่เจ็ดครับ
อ่ะถูกไหม
ปึ๊บ กลับด้านกลับด้านกลับด้านนะยังไม่ใช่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 
เฮ้ยนี่งานไหนอ๋อ นี่งานไหนนะ
เดี๋ยวที่คุณ
แนวตั้งเลย
อ่ะคำที่เจ็ดครับ
ถ้าเราไปผิด <laughs> อันนี้เป็นงาน
งาน อะไร เจ้าตัวจำได้ปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจำจำได้ใช่ไหมโอเค
ไอ้จำได้จำได้จำได้ ที่มีเล่นเปียโนด้วยอ่ะ
เล่นเปียโน
เป็นงานเดียวกันปะเนี่ย <laughs> ใช่งานนี้ปะ
ใช่
ใช่ปะใช่ใช่ปะ
ใช่
จำชุดไม่ได้ที่เล่นเปียโนอ่ะที่พี่ไปเล่นเปียโนแล้วเราไปนั่งด้วยอะ
วันอะไรวันนั้น
ใกล้ใกล้ถึงแล้ว
วาเลนไทน์เหรอ
หลังวันวาเลนไทน์หลังวันวาเลนไทน์
ไม่ใช่ไปแล้ววาเลนไทน์ไปแล้ว
หลังวันวาเลนไทน์
หลังวาเลนไทน์เป็น
อ่ะ
ตอนปีที่แล้ว
วันหวยออก
เฮ้ยไม่ได้หนึ่งห้าเอา <laughs> ไม่ใช่อีกอีกเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้เหรอ ยากอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊ก
เร็ว
หลังวาเลนไทน์มีวันอะไรวะ
ตอกติ๊กตอก นี่ถูกวันมัน
นับเวลาเหรอฮะ
<laughs> ถูกวันนะใช่ไหม
ยังไงฮะ เร็วไปทำอะไรไปทำอะไร เราจะเริ่มจับเวลา
แล้วเล่นเปียโนอะจำได้แต่ผมจำสถานที่ไม่ได้
อ่ะมันอ่ะไปงานเอาไปงานไปงานอะไร
เอาเป็นงานอะไรเป็นงานอะไรเป็นงานอะไร
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยคุณไม่ได้เลยนะ
เล่นเปียโนเหรอ
เออ
หลังวันวาเลนไทน์วันอะไร
วันที่สิบห้า
ไม่ใช่อีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง
สิบหก เอ่ออีกอาทิตย์หนึ่งวันอะไรอ่ะ
บวกเลขไปสิบวกเลขไปสิ
บทลงโทษหนักนะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันอะไรอ่ะ
เดือน
เดือนกุมภา
อ่ะ ไปงานอะไรเอ่ย
โอ้ยงานอะไรล่ะ อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ที่ตอนนั้นที่พี่นั่งเล่นเปียโนแล้วที่ผมก็ไปนั่งจิ้มเล่นอยู่ข้าง
อ๋ออันนั้นผมจำได้มันเป็นไวรัลเลยน่ารัก
ๆใช่ใช่
อันนั้นเนี่ยเหรอ
มากคุณ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
เอาอันนี้คืออะไร
อันนั้นเป็นในห้างแล้วคุณนั่งเล่นเปียโนเล่น
ที่ห้างอะไรสักอย่าง
อ๋อนั้นเซ็นทรัลเวิลด์
นั่นแหละผมคิดว่าเป็นอันนั้น
คุณเล่นหล่อมากแล้วมีเด็กซนๆคนหนึ่งมานั่งจ้องแจงจ้องแจงจ้อง
อ๋อไม่ใช่
อ่านั่นแหละ
แจงแบบเออ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ผมก็นึกงานนั้นงานอะไรวะ
อ่ะต่อไปนะครับเป็นคำที่แปดถึงคำที่สิบสี่เก่งไหม
มาครับ
อ่ะย้ายเองเลย
เอางี้ผมได้คะแนนเต็มไหมครับเนี่ย
เต็มดีครับผม คุณต้องทำให้ได้นะฮะต่อมาพี่มิวพร้อมนะ
อ๋อนี่ผมเป็นคนใบเอ๊ะ
คุณเป็นคนไทยเนาะเป็นคน
ถูกแล้ว
ใช่ผมเป็นคนใบ
ใบ้
ผมใบ้เอ้ยเออผมใบ้ พี่ทายแต่พี่ต้องเป็นคนชู
อือฮะ
อ่ะ
เข้าใจ <laughs> คุณถือแล้วคุณต้อง
<laughs>
อ๋อ
ทายว่าอ่าไม่เป็นไร
อ๋อก่อนคุณจะส่งมาให้ผมถือ
ใช่อ่ะ
อ่า
ก็นึกว่าทำท่าเหมือนจะเปิดให้
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ
เพิ่งผ่านมาเลยครับ เดือนธันวาที่ผ่านมา ครั้งแรกของผม
วันเกิดเราอะไอมีวันเกิดใช่ไหมคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ใช่
คอนเสิร์ตวันเกิด
อ่า ผ่านไหมงี้
คอนเสิร์ตอะไรฮะ
คอนเสิร์ตวันเกิดไง
<laughs> เอาชื่อเต็มเลยเหรอพี่
โอ้ชื่อเต็ม
โหยากเลยวะ
ชื่อ
ยาวซะด้วย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
A และอะไร
เออะไร
ตัว A และ
A
B
R
ของฉัน
birthday my birthday
ไม่ใช่มันเอ่อตัวตัว B ถูกแล้ว B ถูกแล้ว
แบบ
ว้าว
Bravo ไม่ใช่เหรอ ก็
ตัว W
ว้าว
แบบ
B W คำอันไหนอันนี้หมายถึงอันไหน
B แล้วก็แบบว่าสวยสวย
beautiful
ไม่ใช่
มันคำนึงมีฟูแล้วมีฟูแล้วมีฟูแล้ว
wonderful
ยา
อ่า B อะไร
B wonderful แล้วก็ เป็น
B my
be my wonderful
แล้วก็ที่แบบเราชอบส่งส่งในไลน์
ส่ง
emoticon
ยาถูกต้องนะฮะถูกเลย
ไม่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 ต้องชื่อเต็ม
เรียกชื่อเต็มๆมาเรียกชื่อเต็มๆมา
อันนี้อันนี้ถูก
อ่ะอยากให้ถูกแต่อยากให้เรียก
เอาเป็น
ไม่ต้องอีโมติ
ชื่อเต็ม
คอนอ่า
emoji emoji
อ่า
รวมกันเป็น
be my wonderful emoji
อ่าใช่
ยาเก่งมากครับคุณ
ชอบความหมายบอกถูกแล้วนี่มาบอกผมไม่ถูก
อยากให้คะแนนไง
อีโมติคอน
อ่ะอันนี้ครับ อุ้ยเราก็ไปด้วยกัน
ไปทำบุญครับ
เออ ไปด้วยกันเนี่ย
ต่างจังหวัด
อ๋อที่อยุธยาปะ
อ่า
ที่ไป นั่งรถบัสไปของซีรีส์
อ่ะเอ้ย
ใช่
เอ้ย
เอ๊ะ
งานไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
งานไหนอะ
แม่เธอแม่กราฟแม่เราไป
ไปทำบุญเล่นๆที่อยุธยา <laughs> ต้องตอบว่าอะไรอะเราไปทำบุญอะไรกันตอนนั้นนะ
ทำบุญอยุธยา
เออทำบุญที่อยุธยา
ถูกไหมฮะถูก
แค่นั้นแหละ
พยักหน้าใหญ่เลยว่าถูกค่ะ
งงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงคุณ
อ๋อที่เราไปกิน
ใช
ใช่ แล้วผมก็นั่งกิน่ไอติมคนเดียวหมดเลย
อ๋อ
คุณก็แอบไปถ่ายรูปด้วยกันสองคน อ่ะ มาต่อกันดีกว่าที่คำที่สิบครับ
ครับ
อึบอึบ
เอ่
อะไรอ่ะอ๋อ
อ ของงานของผมเหมือนกัน ผ่านมาเป็น อันที่ผมก็ถ่ายพี่ไปอะไรเงี้ย เวลาผมเรียนจบผมต้องทำอะไร
อ๋อ graduation ครับ
ใช่ในรูปมี
วันไอ้รับปริญญารับปริญญา
อะไรด้วย อ่า
มีมีของที่พี่ให้ด้วย
มีตุ๊กตา
เออ ถูกต้องครับผมคุณหัน
<laughs> มันต้องต่อคุมขนาดไหนอะ
ใช่ เราต้องเอาขนาดนั้นแหละ มา เร็ว ยังไม่หมดคุณ เฮ้ย ผิดด้านดิ อุ้ย
โอ้อันนี้
ยากนะ
ที่เรา เอา อาหาร ที่เราเอาอาหารของเขามาประกอบเป็นอาหารของเรา มาทำเป็นอาหารในรูปแบบของเรา แดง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 
คุณ คุณไปบ้านด้วยกันหลายรอบ อ่านึก
อ๋อที่ไปทำไก่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไก่ปะ เราพูดชื่อแบรนด์ได้ปะ
ไม่ใช่ไก่ปะ
ใช่ไก่
ไม่ใช่ไก่
ใช่ไก่
ฮะ
เป็นแบบที่บ้านที่บ้านเราอะไปไป
ใช่
จริงเหรอ
ไลฟ์ที่บ้านแล้วกัน
ไก่เหรอ
ใช่
ไลฟ์แล้วทำอาหาร something ที่บ้าน
อ่ะถูก
ใช่
ประมาณแบบไก่กะเพราไก่กะเพรา
ต้องครับผ มโอ้ยกลัวเหลือเกินไก่เป็นไก่สีแดงๆเออ
ไก่แดงเป็นไก่แดง ใช่
แล้วแล้ว
<laughs>
แล้วกินได้อร่อย
กินได้
และได้หลาย
ด้วย
อร่อย
เมนูด้วยวันนั้น
มีแค่อันที่มันเค็มๆอันหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ครับ
เอ่อ
โอ้
หลังจบ ซีรีส์ซีซั่นหนึ่งเราทำอะไรกันครับ หลายๆคนเลยหลายๆคนเลย
ฉลองฉลอง ฉลอง
ไม่ใช่ฉลอง
เอ้า
ที่ มีโชว์มีโชว์
มีโชว์ด้วยหลายๆคนมีซีรีส์
อ่า
อ่า เป็น
เป็นมิสซีรีส์ไง
ถูกต้องครับผม ไม่ได้ยินขอโทษ
ต้องทวงต้องทวงกรรมการ
อ๋อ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 
ทวงทวง
คนนี้ต้องทวง
เฮ้ย นี่เขาเป็น <laughs> ผมเป็นกรรมการทำไมผมเหมือนจะโดนต่อยตลอดเวลาเลยอ่ะ คุณช่วยผมด้วยนะ <laughs>
สงสารนะสงสารพี่ไมค์จัง
ต่อไปให้พี่นาเขา อุ้ย
อ่าอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
เพิ่งผ่านมาเลยครับผม
ปีใหม่
ใช่ แล้วทำอะไร
ปีที่แล้ว
เอาไปที่แล้วไปทำบุญข้ามปีปะ
ใช่ครับผม ไม่อิ
ฮะใช่ไหม
ไม่ใช่อีกนิดนึง
นอกจากทำบุญทำบุญเรา
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปสวดมนต์
อ่า
อ่า ถูกต้องครับอุ้ย
อ๋อสวดมนต์ข้ามปี
ยากเหลือเกิน แต่ละอัน
อ๋อ คุณว่าทีมงานเหรอครับ
อุ้ยเปล่าครับ ผมไม่ได้ว่าทีมงานเลย
ทีมงานครับคนนี้ฟ้องครับฟ้องคนนี้คนนี้บ่นทีมงานครับ
รักที่สุด รักที่สุดเนาะ โอ้ยตายแล้ว พี่มิว
โอ้ย
พี่นาครับ เดี๋ยวปรับคีย์ขึ้นไปเลยนะฮะ ไม่ต้องลอง drop drop คีย์
เป็นคนที่เธอไว้ใจ
ไปเลยฮะ
ครับผม
เอ่อ ที่เราเอาไว้ดูวันที่อะไรพวกเนี้ย
ปฏิทิน
แล้ววันนั้นเป็นวันทำอะไรกับปฏิทิน
อีแจกปฏิทิน
ก่อนแจก
เราต้องมี
ดีไซน์ปฏิทิน
อ่ะ
อ่า ถูกต้องครับ ผมเก่งมาก โอ้ย กว่าจะได้
เขาก็ถูกหมดเลยดิอย่างงี้
อ่า แน่นอน ถูกหมด
โอ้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 
เราอยากให้รู้ไงว่าพวกคุณยังจำได้หรือเปล่าวันวานที่ผ่านมาเออ
จำได้จำได้หมดเลย
นี่แหละมันเป็นบททดสอบนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานจริงๆ ก็เลยอยากจะให้กราฟ
อือฮึ
ได้แรป
แรปว่าไงครับ
อ่า ได้แรปให้พี่มิวแบบความในใจหน่อยได้ปะ นะ ทำในสิ่งแบบ เออ แรปแรปออกมา
ต้องมีจังหวะปะ
เอา
จังหวะ
จังหวะใครจะทำครับมีบีทไหมครับ
อืม
โอเคผมแรปแรปสดๆเลยดีกว่าแรปแห้งดีกว่า
เอ้ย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 ไม่ให้โอกาสใหม่เลยเหรอ
สงสาร
ไม่ได้เหรอ อ่ะ ให้แรปสดๆดีกว่าครับผม ให้พี่ขึ้นให้ไหม
ก็เอาเป็นจากแฟนผมหายแล้วกัน
อ่ะ
จะได้
อ่า
ไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวเสียเวลา
ขึ้นยังไงนะแฟนผมหาย
เอ้ยฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูเธอไม่เคยจะยิ้มไม่เคยสดใสเป็นเพราะฉันหรือเปล่าถ้าฉันมันเอาแต่ใจจะทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า
เออไม่น่ารัก ไม่น่ารัก
You my all you my world love without you You the one and only blue and my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you
อ่าทุกคนเก่งมากเนาะน้องก็เติบโตขึ้นมา เราก็เติบโตมาพร้อมๆกันเก่งจริงๆอ่ะทำไมมองหน้างั้น
เราไม่สบายหรือเปล่าทำไมขี้มูกไหล
คุณอากาศเย็นคุณอย่าทัก เอ็ม ซี อย่างนี้ ไม่ได
ผมผมก็เสียวอยู่นะช่วงนี้แต่ไม่เป็นไรเราตรวจเรียบร้อยแล้วอาจจะแบบอากาศเย็น
้ คุณไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวแล้วเมื่อกี้เต้นเยอะร้อน
โอ้ย
ขอที่ช่วยตีมาด้วยนะครับ
ช่วยด้วย ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามอบเพลง
ครับ
stage ต่อไปให้กับพี่มิวดีกว่าเนาะอ่า
อ่า
นะครับผมก็หอมปากหอมคอกันไปครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะอยู่กันอีกยาวๆเลยนั่นเองครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ